เออ ซี เอ็กซ์ มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
หมายถึงว่าแบบ
custom ได้เยอะ
เออ custom line มันมันควรจะเป็นแบบนี้เว้ย
คือเป็นตัวที่แบบ คุณจะเล่นอะไรอ่ะ คุณอยากได้อะไร
balance เป็น balance จริงๆ สวัสดีครับ พวกเราโซ
โซ
เนน
เนน
ทำถูกแล้วนะ
ถือว่าดีถือว่าดี
เยี่ยม
มีพัฒนาการ
เยี่ยม เดี๋ยวเราก่อนกลับบ้านไปซ้อมใหญ่เลย
เฮ้ย เนี่ยกลับบ้าน
หัวใจของฉัน unlock
กลับบ้านกลับบ้านไปอ่ะ นั่งทำแม่นึกว่านารูโตะ เนี่ย
ท้อว่ะ
ลุกลุกเป็นเหี้ย
โอเค
อ่ะ
ไปเดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่า
ไง
เดี๋ยวยาว
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเสียเวลา
ใช่ครับ
อืม
วันนี้เราจะมาเอ่อ unbox อะไรกันนะพี่
ซี เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า Hellreaper ครับ
อืม
น่าจะเป็น
เป็น Random Booster Random Booster อันแรกของ
น่าจะ
ของซี
Line ซี เอ็กซ์
เอ็กซ์ ใช่
ใช่
ครับ
และเป็น Random Booster ที่คุ้มมากๆ
อืม
เพราะว่าทุกตัวในอ่าห้าหกตัวที่เขาให้มา
ถูก
ต่อให้คุณจะไม่ชอบเบสตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ แต่ว่าชิ้นส่วนในนั้นคุณได้ใช้แน่นอน
ใช่
อืม
ของหลาย ๆ ตัว
part แต่ละอันน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบ
ใช่ครับ
Low Fat เอยเจ็ดหกศูนย์
อ่า
เอยหรือว่าต่อให้เป็นเอ่อ Leon Crest ก็ได้บิดใหม่มาเหมือนกัน
อืม
ครับ
ได้บิด K
พี่เอิร์ธลองเรียนเคสยังพี่
อืม เรื่องเคสกูก็ลองแล้วสิ มันก็เหมือนเดิม มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย
เอ้าสีมันเปลี่ยนนะ
นึก นึกนึกนึก
โอ้โห สีเปลี่ยนแล้วเก่งขึ้นเหรอ
อือหือ
มึงบ้าหรือเปล่า
นึก ไม่ไม่นึกนึกว่าแบบไอ้นี่
ทุเรศที่สุด
นึก ไม่นึกว่าแบบไอ้นี่ไงนึกว่าแบบเฮ้ยเรา